เนี่ย จั่งซี้งามๆ จั่งซี้ เป็นได้กินแซ่บพี่น้องจ๋า ดอกนี่ดูพี่น้องจ๋า งามให้งามขัด ดู ลุยเก็บต่อจ้ะ เอาตัดขากันเด้อจ้ะเด้อ มาเบิ่งมาชมตัดขากันจ้ะ เอาจ้ะ ตัดขากันเลยจ้ะ ตัดขางามๆ จ้ะ นี่เด้อ จักสิได้มาเก็บดนหลายปานใดเด้อพี่น้องจ๋า เห็ดมันเบิดสิให้เฮาแล้ว เนี่ย เห็นบ่แมง แม่เกสรก็ต้องสิเล็มออกคือเก่า พี่น้องจ๋า เห็นบ่ งามไข่ขาดจ้ะ เข้าป่าผู้เดียวเด้อพี่น้องเอ๋ย เฝ้าเก็บเฝ้าไป วันนี้ขอหาดอกสวยๆ อ่ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวสิตัดขาอีกอยู่เด้อจ้ะเด้อ นี่ หมู่ตัดขาแล้ว สวยบ่พี่น้องจ๋า งาม ไป ลุยเก็บขา ลุยเก็บเห็ดอีกจ้ะนะ ไปหาลุยกันค่ะ เก็บอีก เบิ่งพี่น้องจ๋า มึงดู อีกกลุ่มหนึ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งจ้ะ งามให้งามขาดพี่น้องเอ้ย ออนซอนนำแม่เจสันอีกแล้ว เบิ่งดู ความงามของเห็ดถั่วจ้ะ โอ้ย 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 อ่ะ ขอถ่ายไว้จักหน่อยนี่เด้อจ้ะเด้อ เอา ไป ตัดขากันเลยจ้ะบาดนี้ บ่ได้ตั้งกล้อง โซ่ ไป เก็บกันเลยจ้า เอา ตัดแบบนี้เป็นจั่งใดพี่น้อง เนี่ย เหง้างามๆ นี่ มึงดู สะออนนำแม่เจสันบ่น้อ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พี่น้องเอ้ย งามให้งามขันเด้อ แฮ่งเก็บแฮ่งงาม ว่าสิเบิดนี่ เฮามันบ่ซ้ำเบิดต้นนี่ ชมเพลินๆ กันเด้อจ้าเด้อ ชมเพลินๆ ม่วนๆ ในการเก็บเห็ดกันจ้า เนี่ย ดอกใหญ่ๆ สิกินได้เด้อจ้า มันบ่ซ้ำเฒ่า นี่ กดกำลังใจให้แม่เจสันแหน่เด้อจ้าเด้อ เข้าป่าหาเห็ดให้คนเบิ่ง ให้พี่น้องทางบ้านเฮาเบิ่ง นั่นหลายจนพลอยพี่น้องเอ้ย อ้าย คันมือ นี่ ขอตัดออกก่อนเด้อจ้ะ เขาเรียกว่าอีหยังเนาะ ไปโดนใบมันแล้วคันแหม ตาย ตาย บ่ได้เหลียวเบิ่ง เพิ่นอยากเบิ่งเห็ดถั่ว มีเยอะแยะเลยพี่น้องจ๋า อันนี้ก็งามอยู่เนาะ เอาโลด เสียดายมันจ้ะ เพราะเห็ดมันสิเบิดแล้ว สิเบิดให้เฮาล่ะ ดู กองนี่ แค่จุ่มหม่องนี่พี่น้องจ๋า เก็บมันๆ ให้เบิ่ง อันนี้ปล่อยไปมันเป็นผล อ่ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวสิตัดขาอีกอยู่เด้อจ้ะเด้อ นี่ หมู่ตัดขาแล้ว สวยบ่พี่น้องจ๋า งาม ไป ลุยเก็บขา ลุยเก็บเห็ดอีกจ้ะนะ ไปหาลุยกันค่ะ เก็บอีก